จากคลิปก่อนที่เราได้นำเสนอเรื่องราวของเกม Among Us ว่ามีส่วนที่คล้ายคลึงกับภาพยนตร์สยองขวัญในตำนาน อย่างเรื่อง The Thing หรือชื่อภาษาไทยว่า ไอ้ตัวเขมือบโลก สัตว์ประหลาดต่างดาวที่ปลอมตัว และแฝงเข้ามาอยู่ในกลุ่มของนักวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และหาโอกาสสังหารเพื่อกลืนกินมนุษย์ทีละคนทีละคน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเกม Among Us ที่จะมี IMPOSTOR แฝงอยู่ในกลุ่มนักบินอวกาศที่เรียกกันว่า Crewmate IMPOSTOR มีหน้าที่คอยขัดขวางการทำภารกิจและสร้างความวุ่นวายบนยานอวกาศ และหาโอกาสในการลอบสังหารเหล่าบรรดา Crewmate ให้ได้มากที่สุด โดยจะต้องใช้วิธีการโกหก กลบเกลื่อน โน้มน้าวใจผู้เล่นคนอื่น ให้เชื่อและไม่สงสัยว่าเราเป็นฆาตกร ในปัจจุบันเกม Among Us ก็ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง มันได้รับการสร้างสรรค์แต่งเติมโดยบรรดาแฟนคลับทั้งหลายทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการทำเป็นภาพยนตร์สั้น การ์ตูน และภาพแฟนอาร์ตต่างๆ Trevor Henderson ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย เมื่อวันที่ 23 กันยายน ปี 2020 เขาได้เผยแพร่ภาพ The IMPOSTOR ลงใน Instagram ของเขา และจากนั้นมันก็เป็นหนึ่งในภาพแฟนอาร์ตที่โด่งดังที่สุดของเกม Among Us The IMPOSTOR ของ Trevor Henderson มีความคล้ายคลึงกับภาพสัตว์ประหลาดในเรื่อง The Thing อยู่ไม่น้อย ลักษณะของมันเป็นตัวละครในเกมที่สวมชุดนักบินอวกาศสีเหลืองสดใส แต่ร่างกายส่วนบนของมันนั้น เผยให้เห็นความน่ากลัวของร่างจริงที่แฝงอยู่ เส้นเอ็นกล้ามเนื้อสีแดงเหมือนเลือดสดๆ พุ่งทะลุชุดอวกาศขึ้นไป สูงตระหง่านกว่าร่างภายนอกหลายเท่า อวัยวะของมันเหมือนกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ที่บิดเบี้ยวและกวัดแกว่งไปมาอย่างน่าขนลุก เหมือนพยายามที่จะไขว่คว้า หรือพร้อมจะแทงทะลุร่างเหยื่อได้ทุกเมื่อ ภายในกลุ่มก้อนเนื้อนั้นยังมองเห็นเขี้ยว หรือกรงเล็บสีเหลืองงอกอยู่ทั่วไป มันดูแหลมคมราวกับว่าจะฉีกร่างเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ ดวงตาหลายดวงของมันก่อกลิ้งขยับไปมา เหมือนกำลังมองหาเหยื่อมาเป็นอาหารอย่างหิวโหย เรื่องราวของ Imposter นั้นเล่ากันว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่บนดาวดวงหนึ่งที่กำลังล่มสลาย มันต้องการที่จะเอาชีวิตรอด ด้วยการแพร่ขยายเผ่าพันธุ์บนดาวดวงใหม่ และโลกมนุษย์ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของมัน มันพบโอกาสดีเมื่อยานอวกาศของมนุษย์ได้เดินทางไปสำรวจใกล้ดาวที่มันอาศัยอยู่ มันจึงแอบลักลอบเข้ามาในยานลำนั้น โดยการสังหารนักบินอวกาศคนหนึ่ง และปลอมตัวเป็นนักบินอวกาศคนนั้น แล้วมันก็เข้ามาแฝงตัวอยู่ในยานอย่างเงียบๆ ระหว่างที่ยานอวกาศกำลังทำภารกิจต่างๆ มันก็สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้เกิดขึ้น เพื่อให้ภารกิจต่างๆนั้นล้มเหลว เพราะมันต้องการให้มนุษย์เดินทางกลับสู่โลกเร็วขึ้น และเมื่อมีโอกาสมันก็จะลอบสังหารมนุษย์ทีละคนทีละคน เพื่อยึดยานอวกาศลำนั้นเป็นของมันเอง มันเริ่มสร้างความหวาดระแวงให้แก่กลุ่มนักบินอวกาศเหล่านั้น ต่างคนต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน เกิดความวิตกกังวลไปทั่วยาน ถึงขนาดต้องมีการประชุมเพื่อสืบหาตัวฆาตกร ต่างฝ่ายต่างกล่าวหากัน และในที่สุดก็ต้องลงคะแนนเสียง เพื่อโหวตว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยที่สุด แล้วคนคนนั้นก็ต้องถูกกำจัด โดยการถูกปล่อยให้ออกไปเผชิญชะตากรรมในห้วงอวกาศอันแสนเวิ้งว้าง และตายอย่างน่าสงสาร มันรู้สึกสะใจอย่างมากที่แผนการของมันดำเนินลุล่วงไปได้ด้วยดี มันไม่จำเป็นต้องลงมือฆ่าทุกคนด้วยมือของมันเอง มันแค่ยุยง ปลุกปั่นให้คนเหล่านั้นเกลียดชังกันและฆ่ากันเอง และเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่า The IMPOSTOR นั้นมีความสามารถในการแปลงโฉมได้อย่างแนบเนียน มันจึงเป็นเรื่องง่ายดายอย่างมาก ที่มันจะเปลี่ยนแปลงร่างกายของมันเป็นวัตถุใดๆก็ได้ อย่างที่มันต้องการ เพราะฉะนั้นในการสังหารเหยื่อของมันแต่ละครั้ง มันจะออกแบบวิธีการฆ่าของมันอย่างไม่ซ้ำแบบ มันรู้สึกตื่นเต้นและสนุกสนานในการปลิดชีพของผู้อื่นด้วยวิธีการต่างๆ และนอกเหนือจากความสะใจหรือสนุกสนานแล้ว การที่มันออกแบบวิธีการฆ่าหลากหลายรูปแบบนั้น มันยังทำไปเพื่ออำพรางสภาพการตายของแต่ละคน เพื่อให้เกิดความสับสน และทำให้ไม่สามารถจับตัวมันได้ถูกต้องนั่นเอง แล้วในที่สุดมันก็ทำสำเร็จ มันสามารถยึดยานอวกาศลำนั้นได้ และเดินทางกลับมาสู่โลกของเรา ไม่มีใครทราบว่า The IMPOSTOR มีจำนวนเท่าไหร่ แต่มีความเป็นไปได้อย่างสูงว่ามันน่าจะมีมากกว่า1ตัว เมื่อมาถึงยังโลกของเรา เป้าหมายของพวกมันไม่ได้มีเพียงแค่ต้องการฆ่ามนุษย์เพื่อเป็นอาหาร หรือแค่ประทังชีวิต พวกมันต้องการที่จะแพร่ขยายเผ่าพันธุ์ของมัน และยึดของโลกใบนี้เป็นที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ของมัน พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาด และมีสมองเป็นเลิศ มันคิดได้ว่าหากพวกมันจะไล่ฆ่ามนุษย์ทีละคนทีละคน แผนการยึดของโลกของมันคงไม่มีวันสำเร็จแน่ๆ มันจึงวางแผนการฆ่าอย่างแนบเนียนด้วยวิธีการเดิมของมันก็คือ การสวมรอยเป็นมนุษย์แล้วฆ่า จากนั้นก็โยนความผิดให้แก่ผู้อื่น ให้มนุษย์เกิดความระแวงซึ่งกันและกัน แล้วในที่สุดมนุษย์ก็จะหันมาเข่นฆ่ากันเอง วิธีการของมันเรียกว่าเป็นการใช้คนเป็นเครื่องมือ โดยที่มันไม่ต้องออกแรงได้อย่างสบาย การฆ่าแต่ละครั้ง มันจะแปลงร่างกายของมันให้เป็นอาวุธธรรมดาธรรมดาอย่างที่มนุษย์ใช้ทั่วไป เช่น มือ มีด ปืน หรือของแหลมมีคมต่างๆ เพื่อให้สภาพศพเหมือนกับว่าเป็นฝีมือมนุษย์ ไม่ใช่ฝีมือของพวกมัน เมื่อตำรวจมาพบศพ ก็จะสันนิษฐานว่าเป็นฝีมือมนุษย์คนใดคนหนึ่ง แล้วก็มุ่งไปสืบหาข้อมูลแบบผิดๆต่อไป พวกมันก็จะสามารถหลบหนีและไปสังหารผู้โชคร้ายคนอื่นๆต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาจับผิดมันนั่นเอง และนี่อาจเป็นสาเหตุที่ว่ามีคดีฆาตกรรมปริศนาหลายคดีทั่วโลก ที่ยังตามหาตัวฆาตกรไม่ได้ ไม่แน่ว่านั่นอาจจะเป็นฝีมือของเหล่า The IMPOSTOR ก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของ The IMPOSTOR ของ Trevor Henderson เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยและเท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย